เอาละครับ คุณก็มาอยู่กับวันนี้นะครับ WillinglyBoomie again ฮ่าฮ่าฮ่า See ผมมีหนวดนะครับ มีเครา ผมพยายามไว้ครับ ผมอยากให้มันเท่ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เท่หรอกนะ มันทำให้ผมดูหน้าแก่ขึ้นนะครับ ผมชอบ ผมอยากเป็นคนที่แก่ แก่ว่ารักแถบอ่าไม่ใช่นะครับนั่นมันเป็นฝืนเล่นมุกเกินไป แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองร้องเพลงอ่าฝึกร้องนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ Versace on the floor นะครับ ร้องแบบชิลๆ no ดนตรีเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกวันนี้เปิดแอร์ไม่ค่อยเย็นเลยโอเคต้องให้มันใกล้ๆขึ้นนะครับผมจะลองผมจะลองอัดคนเฮียอัด iPad ไอ้สัสโอเค Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't ever been more for real, for real. So just turn down lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it oh, anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. โอเคครับ ร้องแบบชิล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 พยายามไม่แบบใส่อารมณ์เกินไป ไม่ทำอะไรเกินไปนะครับ อยู่มาทางสายกลาง ไม่รู้เหมือนกันจะดีนะกินน้ำมาดื่มน้ำ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเขาเรียกว่าอะไร ช่างมันยังไม่ค่อยดี แต่ว่าไว้เอาใหม่ Bye.